มีค่าเข้าหนึ่งพัน ซื้อตั๋วตรงนี้ เปิดเก้าโมง ปิดสามทุ่ม แต่ที่ขายตั๋วปิดตอนสองทุ่ม ที่นี่ชื่อ Deoksugung Palace
ห้องนอนของคิงโกจง กษัตริย์ในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เหมือนจะใหญ่กว่าที่เคยไปดูไหมหมายถึงว่าตัวห้องนอนอย่างเดียวนะไม่ใช่ตัวตึกนะ แบบว่าเวลามีคนมาก็คิงก็ออกมานั่งรับแขกอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อ
ห้องนอนอยู่ด้านข้าง
อันนี้คือเตียงใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็ดูเล็กเนาะ
ก็ใหญ่กว่าจักรพรรดิยุโรปแหละ
อ่ะเขายังมีฟูกมีอะไรไง
อันนี้ห้องดูทีวี เพราะข้างในมีทีวีด้วย
เออสมัยนั้นเขามีทีวีแล้วเหรอเนี่ย
เขายังใช้งานจริงอยู่ไหม
สถานีเมโทรใกล้ๆนี้คือชื่อ City Hall นะแสดงว่าแล้ว City Hall ของจริงมันอยู่ตรงไหน
โห ของจริงเลยเหรอ
ปกติไม่ค่อยเข้าที่ไหนนี่
เออเนาะ โห ใหญ่มากอ่ะ โห ใหญ่มาก ดูอันนี้ดิเขาเขียนว่า Memories of the last hundred years Dream for the next hundred years
อ๋อ
ตึกนี้เขามีมาร้อยปีแล้วเหรอ
ก็ใช่นะเพราะว่าสมัย Korean Empire เนี่ยที่สร้างอิงโกจงสร้างตึกนี้ขึ้นมาแล้วก็ประกาศตัวเองเป็นจักรพรรดิ
โห โห ตึกมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเราเข้าทางด้านนี้
เขาไม่แน่ใจว่าคิงโกจงเนี่ยเขาเป็นองค์แรกที่ได้ไปตะวันตกหรือเปล่าเพราะว่าเราดูวังวังทั้งหลายเราจะเห็นว่าห้องนอนแม้กระทั่งของคิงเองเนี่ยก็แบบเล็กๆมากๆใช่ไหมแต่พอเขาได้ไปอยู่รัสเซียสักประมาณปีหนึ่งอ่ะ เขาก็กลับมาแล้วก็ประกาศตัวเองจะสร้าง Korean Empire แล้วเขาก็สร้างวังนี้ขึ้นมา เป็นสไตล์ Western เหมือนกับว่าเอ้ยเขาไปอยู่แบบนั้นแล้วเขามีแบบนี้ด้วยเหรอ
สงสัยเขาไปเข้างานปลุกยักษ์มา
จะเป็นจักรวรรดิซึ่งก็อยู่ได้แค่สิบปีจักรวรรดิก็โดนญี่ปุ่นยุบทิ้งไป
อย่างน้อยก็ได้ทำไง
แล้ววังนี้ก็สร้างขึ้นมาเมื่อก็เกือบประมาณร้อยปีที่แล้วจริงๆด้วย
ล่องเรือไปญี่ปุ่น Touch the map and go travel ก็คือเริ่มต้นจากตรงนี้
จากโซล แล้วก็นี่อะไรไม่รู้ของญี่ปุ่นอ่ะ เราไปฮ่องกงแน่นอน
หนึ่งแปดแปดเจ็ด นี่ไหหลำไหมเอ้ยอันนี้ไหหลำอยู่นี่ไหม
อ่าไม่ใช่เว้ย เออให้แล้วอันนี้ฮ่องกงอันนี้ฮ่องกง
เขาเก่งทำเอฟเฟกต์จังเลยนะ โห เยอะมาก
อืม
เหมือนเป็นห้องสมุด เหมือนเขาจะปิดห้าโมงครึ่ง
ห้องสมุดที่ตู้โล่งๆหน่อย
มีให้เหยียบด้วย เหยียบได้ไหม อุ๊ย เหยียบได้ด้วย
ที่นี่คือ Deoksugung Palace ใช่ไหมซึ่งเป็นวังน่าจะท้ายๆของราชวงศ์ของเกาหลี แต่ว่าช่วงสำคัญที่สุดน่ะคือช่วงประมาณร้อยกว่าปีที่แล้ว ซึ่งเป็นยุคของล่าอาณานิคมของทางตะวันตก แล้วก็ประเทศในแถบนี้ทั้งหมดเนี่ยรวมถึงไทยด้วยเนี่ยญี่ปุ่นจีนเกาหลีหรืออะไรเงี้ยก็ถูกชาติตะวันตกเนี่ยบีบบังคับเรื่องของสัญญาการค้า คือเราต้องเร่งพัฒนาให้มันเจริญขึ้น ไม่งั้นชาติตะวันตกก็จะใช้เป็นข้อหาในการเข้ายึดครองในช่วงนั้น เกาหลีเองก็เหมือนกัน แล้วก็เกาหลีนี่พิเศษคือมีศัตรูอยู่สองฝั่งเลย ทั้งจีนทั้งญี่ปุ่น ก็ยิ่งจะต้องเร่งประมาณว่าหาพันธมิตรด้วย ก็คือมาคานอำนาจกัน ก็เริ่มต้นอเมริกาก็มาขอเซ็นสัญญา อะไรสักอย่างน่าจะสัญญาการค้าอ่ะพออเมริกาได้เจ้าแรกปุ๊บทีนี้เสียความบริสุทธิ์ไปแล้ว ที่เหลือมาเป็นพวนเกาหลีเยอรมันเนเธอร์แลนด์อะไรมาเป็นพวนเลยคิงโกจงอ่ะเป็นกษัตริย์องค์ท้ายๆก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าเอองั้นก็เป็นพันธมิตรกันให้หมดเลย จะได้มาคานอำนาจกับญี่ปุ่น ซึ่งจ้องจะบุกเกาหลีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ก็สุดท้ายก็ได้ไปอยู่รัสเซียอยู่ช่วงหนึ่งจากสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ประมาณปีหนึ่งแล้วก็เหมือนเกิดความฮึกเหิมขึ้นมาไปรู้อะไรสักอย่างไม่รู้แหละกลับมาก็ตั้งตัวเองเป็นจักรพรรดิแล้วก็เปลี่ยนชื่อประเทศจากโจซอนเป็นแดฮั่นก็คือ Korean Empire แต่ก็ช่วงนั้นญี่ปุ่นก็เข้ามาเซ็นสัญญา แล้วก็เหมือนถูกญี่ปุ่นบุกยึดไปแล้วหรืออะไรสักอย่างเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจก็เลยอยู่แค่ประมาณสิบปีหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดคือประกาศ Korean Empire ตอนหนึ่งแปดเก้าเจ็ด สิบปีก็โดนญี่ปุ่นยุบกองทหาร แต่ทีนี้เรื่องของเรื่องคือว่าเขาบอกว่าความฝันของเมื่อร้อยปีที่แล้ว แล้วก็จะเป็นความฝันในอีกร้อยปีข้างหน้า เหมือนประมาณว่าการกระทำของคิงโกจงถึงจะไม่สำเร็จ แต่ว่าก็เป็นตัวจุดประกายความใฝ่ฝันของคนเกาหลีประมาณนี้
ลูกอะไรไม่รู้มีหนามเลยกอเกาลัด
ยุคล่าอาณานิคมเนี่ยมันคล้ายกับยุคนี้อยู่ช่วงหนึ่งนะ คือมันมีการเปลี่ยนแปลงของโลกที่มันเร็วมากอะสังเกตว่าไทยเนี่ยก่อนรัชกาลที่สี่ที่ห้าเนี่ยก็เป็นยังไงอะนุ่งโจงกระเบนดาบกับปืนไปไล่ฟันกัน แต่ว่าพอยุคตะวันตกเข้ามาปุ๊บเนี่ยกระแสโลกมันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว คล้ายๆยุคนี้ที่เปลี่ยนเร็วเหมือนกันอะอีกรอบหนึ่งที่เปลี่ยนเร็วมากอะจำได้ว่าตอนออฟเด็กๆเนี่ยเน็ตยัง ห้า หก เค อยู่เลย แล้วก็ยังแค่พิมพ์ Word เฉยๆ พอต่อมามี high speed มีมือถือโซเชียล มีคริปโต ยังยังยังมี เอ ไอ อีก <laughs> ช่วงนั้นก็คงเป็นโลกช่วงที่โลกเปลี่ยนแปลงเร็วมากเหมือนช่วงนี้เหมือนกัน
อืม
เปลี่ยนแปลงเร็วจากเนี่ยแหละที่บ้านๆอย่างเงี้ยอยู่ดีๆก็กลายเป็นแบบว่าโอ้โห modern มีอะไรเข้ามาถาโถมเข้ามาเต็มไปหมดเลย ฉะนั้นแต่ละประเทศก็ต้องยิ่งเร่งพัฒนาเร่งปรับตัวก็เหมือนกัน
อืม